ครับผม ประภาสปฏิปาเลศนะครับเป็นเกษตรอำเภอทุ่งใหญ่ ในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรเองนะครับโดยผ่านสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับและก็ผ่านไปทางสำนักงานเกษตรอำเภอ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ ผู้จ้างแรงงานนะครับได้ดำเนินการสำรวจ สอบถามเกษตรกรความต้องการในส่วนของ พันไม้นะครับ เพื่อ เสนอไปทางสำนักงานเกษตรจังหวัด เพื่อได้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง ในส่วนของพันธุ์ไม้ที่เกษตรกรต้องการนะครับ ในวงเงินประมาณสัก 1,470 บาทต่อรายนะครับ ที่ทางกรมส่งเสริมการเกษตรได้สนับสนุนโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับครับผมก็ในส่วนของกรมส่งเสริมก็ประมาณนี้ครับ
ทางทีมงานทางเกษตรและก็ทางหน่วยงานที่เข้าช่วยเหลือในโครงการดิฉันชื่อนางกาญจนาชูกัน เป็นเกษตรกรของหมู่ที่1ตำบลปลิกอำเภอทุ่งใหญ่ ในโครงการ1ตำบล1ทฤษฎีใหม่ค่ะ มีความดีใจมากที่ทางการเกษตรและก็ทางหน่วยงานก็ช่วยเหลือ และก็มีคำแนะนำจากน้องลูกจ้างงานเป็นอย่างดีค่ะให้ความช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง ค่ะขอบคุณมาก
เชื่อมโยงบริหารแปลงข้าวสาร
ผมวิจารณ์ธานีรัตน์ ตำแหน่งนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษ สถานีพัฒนาที่ดินนครศรีธรรมราช สำหรับของคุณโพพิทักษ์น้ำรอบ เป็นโครงการทฤษฎีใหม่ ของอำเภอทุ่งใหญ่ รอบที่หนึ่งซึ่งมีอยู่ทั้งหมด7รายนะครับ ก็รายนี้ก็เข้าโครงการ ขุด เข้าโครงการ5ไร่ก็พื้นที่ขุดก็ 3,500 ลูกบาศก์เมตร ครับ ก็ อันนี้ก็ได้นำปัจจัยมาสนับสนุนก็มีถังหมัก แล้วก็ ปอเทือง แล้วก็สารเด้ง ก็ ตอนนี้โครงการก็ได้ ขุดสิ้นสุดลงแล้วครับวันนี้ก็ส่งมอบแหล่งน้ำให้กับเกษตรกร โอเคนะครับ
ชัด ยังเคร่งครัดจัดสรรให้ถูกที่ เร่งรัดงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริเร่งขยายพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ ยกระดับศักยภาพแปลง
ผมก็ภาคภูมิใจนะครับเพราะว่าผมตั้งใจเลยว่าจะทำในเรื่องของธรรมชาติสร้างธรรมชาติใจเองแล้วก็ได้เรียนรู้จากทฤษฎีของนายหลวงรอเก้า ก็เห็นเดี๋ยวเขาทำมาก็ อยู่ดีกินดีผมก็มีความรู้สึก เหมือนกับทุกคนที่ว่าเขาทำมาสำเร็จแล้วนะครับแม้วันนี้เรายังไม่สำเร็จแต่ก็ความภาคภูมิใจ มากมายครับ
ด้วยการเกษตรกรรมสมัยใหม่ ผลักดันการสร้างเกษตรมูลค่าสูงพัฒนาเชื่อมโยงตลาดสินค้าเกษตร ผลักดันการเกษตรด้วยบิ๊กดาต้า